ให้เด็กรู้ว่านี่คือที่มาของพระพุทธศาสนา กล่าวนะทุกคนได้รู้หน้าที่เรียนอยู่คือที่มาของพระพุทธศาสนาเริ่ม
ที่มาของพระพุทธศาสนา
เริ่ม หายใจเข้า
เริ่มหายใจเข้าจากปลายเท้าขึ้นสุดสมอง หายใจออกจากสมองสุดปลายเท้าครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้าจากปลายเท้าขึ้นสุดสมอง หายใจออกจากสมองสุดปลายเท้าครั้งที่สอง หายใจเข้าจากปลายเท้าขึ้นสุดสมอง หายใจออกจากสมองสุดปลายเท้าครั้งที่สาม รวมธาตุดินน้ำลมไฟวิญญู ที่มาของพระพุทธศาสนา เบบี้บุตธาหรือเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงประสูติเกิดอัศจรรย์ ย่างก้าวได้เจ็ดย่างก้าวบนดอกบัว ย่างก้าวที่หนึ่งบนดอกบัว ย่างก้าวที่สองบนดอกบัว ย่างก้าวที่สามบนดอกบัว ย่างก้าวที่สี่บนดอกบัว ย่างก้าวที่ห้าบนดอกบัว ย่างก้าวที่หกบนดอกบัว ย่างก้าวที่เจ็ดบนดอกบัว ทรงยืนสงบนิ่ง ทรงแสดงท่าทาง นิ้วชี้ขวาชี้ฟ้า นิ้วชี้ซ้ายชี้ดิน ทรงเปล่งวาจาว่า เราเป็นหนึ่งเดียวในโลก เราเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แล้วนำนิ้วทั้งสองมาพบกันครึ่งทาง กลายเป็นนิ้วเพชร ไว้รักษาสุขภาพ เพื่อแสดงความกตัญญูต่อ
ต่อชาติไปยังต่อศาสนา
ต่อ ต่อ
ต่อพระมหากษัตริย์ ต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ รวมธาตุ
ดินน้ำลมไฟ
ดินน้ำลมไฟ
วิญญู
วิญญูสาธุ ลูกสาธุเราลูกหัวด้วยทำไมสาธุเอามือลูกหัวพ้นพ้นหลังพ้นหลังไปหูไป เอาเรื่องเอาเรียนด้วยไปสาธุ อ่าถูกต้องครับเอามือไป วันนี้อาจารย์มอบดอกไม้ลูกคนละดอกเวลามาเข้าทำกิจกรรมลูกที่ดอกไม้นี่คนละดอกนะตั้งแต่วันนี้ไปนะอะไรฝากกันเลยว่ามอบหน้าที่ดอกไม้คนละดอกมาแล้วเข้าทำกิจกรรมก็ได้คนดอกไม้คนละดอกนะครับ สาธุพร้อมกัน อ่า นั่งลงได้ครับ วิทยากรเตรียมทุกเตรียมเตรียมเข้าประจำที่ ที่เลี้ยงลูกเจ้า ไหนที่สวดมงคลสามประการให้เรียนฟังพร้อมกัน อ่ามงคลสามประการพร้อมกันครับ ให้เอาไหมไม่เอาไหมไม่เอาไหม เออเอาเลยครับมงคลสามประการเชิญ ที่ยกไปนะข้างหลัง ที่ยังพร้อม เอา ครับเอาทุกคนพร้อมแล้วพี่เลี้ยงลูกพระพุทธเจ้าก็พร้อมแล้วกลับหลัง หันเออนั่งกลับหลังเลยเป็นพิเศษนะ สวัสดีครับคุณครูเลยครับสวัสดีพร้อมกัน เอาเวลาอันสมควรแล้วพาลูกๆไปศึกษา ตามบัลลังก์ที่ต้องการเลยนบัตรแบบนี้จูงมือกันไปจับมือกันไปนะครับจับมือหลบสวมรองเท้าเสร็จแล้วเหมือนเมื่อวานเราจับมือคุณครูคุณครูจับลูกพระพุทธเจ้าทุกคน อ่าอ่าจับมือกันไว้จับมือกันไว้ห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามเปลี่ยนแปลงใครสลับเดี๋ยวใครสลับอาจารย์จะหักค่า ค่าเรียนหนังสือ
จับมือกันไปเลยนะเจ้าค่ะเดินจับมือกันไปอย่าแตกแถว
จับมือกันไปนะ อ่าพี่เลี้ยงลูกพระพุทธเจ้าจับมือลูก
ตะกร้าเอาไปด้วยนะคะบัลลังก์ใดมีตะกร้าเอาไปด้วยนะเจ้าค่ะ
เออจับมือลูกพระเจ้าไป ครับช่วงจังหวะเดินไปสวดมนต์ไปมงคลไปด้วย สร้างความชำนาญ
ยายเลียง ยายเลียง
ใส่รองเท้าไว้ก่อนใส่รองเท้าไว้ก่อนแล้วจับมือกันไปนะครับตามบัลลังก์ของท่านแม่แม่เด็กสบายใจวันนี้ตามลูกไปด้วยก็ได้อาจารย์ไม่คิดเงินแต่ว่าเครื่องจ่ายให้อาจารย์ <laughs> อ่าลูกไปไปห้องไหนก็ได้นะครับ ไปไปได้อาจารย์อนุญาตอนุญาตอนุญาตครับเรานั่งรอไม่ได้อะไร เราตามลูกไป ตามบัลลังก์ต่างๆนะ ตามไปเลยครับตามไปเลย